สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะจาก Channel watford Raptor นะและวันนี้ผมจะพานะครับพี่ๆมาดูรถ หนึ่งรุ่นนะครับเป็น กระบะนะครับ Ranger Wildtrak เกียร์6 speed นะผมราคา 1,64,000 บาท คันนี้เนี่ยแต่งเต็มเลยนะพิเศษมาดูเลยครับ นี่ แบบนี้เลยครับ คันนี้แต่งเป็นชุดเหล็ก Hamer รอบคันนะครับหลักๆนะก็ มีกันชนหน้านะครับกันชนหลังนะครับบันไดข้างนะบันไดข้างตัวนี้เป็น TWI นะครับผมแล้วก็ตัว rack หลังคาเนี่ยก็เป็น Hamer นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูกันเลยคันนี้แต่งเป็นโทนดำแดงนะไฟหน้าตัวนี้เดิมๆ ของเขาได้แบบนี้นะเป็นแบบ Bi-LED นะครับผมถ้าลูกค้าอยากได้แบบ ตัว เขาเรียกอะไร Matrix LED ต้องเป็นตัวขับสีนะครับนี่ ชุดกระจังหน้าเนี่ยปกติเขาจะเป็นโทนสีดำนะตัวนี้ทำการ custom สีเข้าไปใหม่นะก็คือเน้นขอบสีให้เป็นสีแดงนะนี่ มันก็ทำให้ดูด้านหน้าเนี่ยมันดูเด่นขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ของ Hamer เนี่ยปกติเขาจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้เราทำการ พ่นสีเข้าไปใหม่นะครับนี่ สำหรับรุ่นไหนที่มีเซ็นเซอร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะติดตั้งนะครับได้เลยนะเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันเล็กน้อยเครื่องนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะเป็น turbocharger นะครับ แรงม้า170แรงม้าแรงบิดนะครับ405นิวตันเมตร นี่โอ้ พอติดรู้สึกว่าติดสกู๊ปแล้วแบบว่า มันจะมีน้ำหนักขึ้นหน่อยนะ นี่นะครับ ก็อันนี้พี่ๆก็สามารถที่จะใส่เป็น ค้ำโช้คได้นะเพื่อความสะดวกสบายก็ได้นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์นะครับ Panther นะครับ 2.0 เป็นดีเซลนะฮะ4สูบแถวเรียงนะครับผมนี่แล้วก็มีเทอร์โบเดี่ยวนะครับ170แรงม้านะฮะตัวนี้ให้กำลังก็ถือว่า แรงอยู่นะ ตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็น rack ไฟฟ้านะครับผมอยู่ด้านล่างนะ rack ไฟฟ้านะครับ มองไม่เห็นหรอก มันเป็น rack ไฟฟ้าอยู่ด้านล่างคือจะควบคุมที่ rack นะไม่ได้ควบคุมที่พวงมาลัยนะครับเวลาเราขับเนี่ยก็คือตอนจอดอย่างเงี้ยก็คือจะเบามากนะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ เวลาขับไปเรื่อยๆมันก็จะแบบ มันจะไม่หนักนะครับนี่ เห็นล้อโตๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เบานะสำหรับ ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็สามารถ หมุนได้ง่ายๆเลยเนี่ยนะเบา นะครับ นี่ มาต่อที่ช่วงล่างนะ ตัวนี้จัดทรงนะครับยก2นิ้วนะ นี่สังเกตว่า ตัวนี้จะเสียงดังนิดนึงเพราะว่า รุ่นนี้ได้เปลี่ยนเป็น พัดลมแบบไฟฟ้านะซึ่งจะมีในพวกรถยุโรปอะไรพวกนี้ก็คือจะระบายความร้อนอะไรพวกนี้ได้ดีกว่านะครับ นี่ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็น electronic brake booster ไหมไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับผมข้างในจะเป็นแบบ เหมือนเบรกไฟฟ้านะครับผมถ้าเป็นแบบ electronic brake booster ต้องเป็นพวก Wildtrak ขับ4เนาะตัวนั้นก็ จะมีระบบควบคุม พวก stop and go อะไรพวกนี้ต้องใช้พวกนี้นะครับ อ่ะมาดูล้อนะครับผมล้อคันนี้ ใส่ล้อ Lenso แท้นะ ซีรีส์ MX นะครับนี่ของแท้เลย เป็น ล้องานไทยนะครับนี่ เป็นโทนดำแดงนะครับผมเป็นสีแดง candy นะครับผม ยาง 33 Crossleader นะตัวนี้เป็นยาง MT ก็จะเหมาะกับ ทางลุยนะทางฝุ่นทางลุยนะ เนี่ยแล้วก็ ตัวนี้เป็นยาง oversize ถ้าเกิดเราจะใส่แบบนี้ก็คือเราต้องยกสูงก่อนยกสูงปุ๊บเราก็ต้องมาทำการ ปาดเก็บซุ้มตรงนี้นะฮะเพื่อให้มันเลี้ยวได้นะครับผม ส่วนของด้านหน้าเนี่ยมันจะ เลี้ยวได้อยู่แล้วเพราะว่า ตัวนี้กันชนมันก็จะหลบให้นะครับ คันนี้จัดช่วงล่างเต็มระบบนะฮะนี่ก็ ใส่เป็นโช้คของ Profender นะครับผมตัวนี้ ใช้สปริงเดิมนะครับจะมีอีกเซตหนึ่งจะเป็นเซต 2.5 OEM นะตัวนั้นจะเป็นแบบ มีสปริงมาให้ในตัวนะครับก็พวกแกนอะไรพวกนี้จะใหญ่กว่าแล้วก็สปริงตัวนั้นเป็นแบบ progressive นะฮะ ตัวนี้จัดปีกนกของ Profender นะครับผมสีแดงนะสังเกตว่าองศาล้อเนี่ยจะพอดีนะครับ องศาของลูกหมากเนี่ยมันจะแบบไม่ อยู่ตำแหน่งที่แบบว่า ตั้งฉากนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ปรับ ความนุ่มและหนึบได้ถึง8ระดับนะครับ นี่ก็เป็น option ให้เลือกนะครับ อ่ะ ลืม ตัวนี้สกู๊ปหน้านะครับติด เป็นของฟิตนะฮะ นี่รูปม้านะครับผม กันชนหน้า Hamer เนี่ยเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ซีรีส์ใหม่ก็คือจะมีตัวแบบเนี่ยยื่นออกมารับเพื่อรับกับคิ้วล้อนะคันนี้ใช้คิ้วล้อไซส์6นิ้วนะครับเป็นสีดำด้านนะฮะ สติ๊กเกอร์คันนี้ก็คุมโทนนะครับเป็นสีแดงนะครับ เป็นโทนแดงดำนะแล้วก็สามารถพี่ๆสามารถเอา โลโก้ของตัวเองเนี่ยมาแปะตรงนี้ได้นะครับ บันไดก็คุมโทนนะเป็นของ TWI นะครับผมเป็นโทนดำแดง มีไฟ LED นะครับผมนี่ เวลากลางคืนเราก็สามารถมองเห็นนะครับสามารถขึ้นลงได้อย่าง สว่างนะ ด้านบนนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรนะ solar roof นะของ Hamer นะครับผมก็ เป็นถาดสัมภาระนั่นเองนะครับ roll bar ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ปกติเขาจะเป็น sport bar เนาะ เป็น sport bar ก็ ไม่เข้าไงไม่คุมโทนไง ก็ต้องคุมโทนเป็นชุดเหล็กนะครับนี่ ตัว Wildtrak เนี่ยตัว Next Gen เนี่ยตัวใหม่เนี่ยจะช่วงล่างเนี่ยจะเป็น โช้คเป็นไขว้แล้วก็อยู่นอกชัสซีด้วยนะครับทำให้ฐานล้อของ Ford เนี่ยกว้างขึ้นนะครับ ก็ จะมีประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนดีขึ้นนะครับ ฝาท้ายนะครับผ่อนแรงนะฮะนี่ เป็น Easy Lift นะฮะมีตัวเหล็ก torsion bar นะครับใช้แรงบิดของ ตัวเหล็กสปริงเนี่ยในการยกขึ้นนะมันจะเบานะ คุณผู้หญิงก็สามารถ ยกได้นะ ปกติตัวนี้ประมาณสัก 30-40 โลนะ กล้องหลังนะครับมีติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะครับนี่ กล้องมองด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ ติดแผ่นปิดฝาท้ายนะ เพื่อแบบว่า ให้มันดูแบบ ใหญ่ขึ้นเนาะนี่มันก็จะอ้วนๆขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้ก็ติดเพิ่มนะตัวนี้เป็นอะคริลิกนะตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้นะคันนี้ก็คุมโทนนะครับ เป็นโทนดำแดงนะครับ ไฟท้ายเป็นของเดิมนะ ตัวนี้เป็น LED ครึ่งหนึ่งนะนี่แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟเบรก นะครับ ชุดครอบมีให้รอบคันนะครับผม กันชนท้ายเป็นรุ่น MX 204นะ Hamer ตัวนี้ขายดีมากนะครับ นี่มีไฟถอยเพิ่มเข้ามานะ ตัวนี้ก็จะช่วยส่อง ให้มันสว่างขึ้นนะครับ roll bar นะครับ ติดเป็นรุ่น Night Fury นะ ตัวนี้ขายดีนะ นี่เป็น roll bar แขนยาวนะครับ แบบนี้เลย เนี่ย อันนี้เติมน้ำมันดีเซลนะครับผมเป็น B20 นะบอกอยู่แล้วตรงนี้ นี่โช้คอัพนะครับโช้คอัพสี่ต้นถูกติดตั้งนะครับผมตัวนี้เป็น sub tank นะ ปรับ 8 ระดับนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ปรับได้นะครับ มันจะแข็งๆหน่อยคือปรับปุ๊บใช้ได้เลยนะ มันจะปรับ การไหลกลับของตัวน้ำมันนะครับ นี่คันนี้ก็จัดทรง ล้อไม่ล้นนะออฟเซ็ตเขาประมาณ-18นะสำหรับคันนี้นี่ภายในก็ประมาณนี้แอร์แบ็ก รุ่นนี้ให้มา 7 ใบนะครับผม ตัว Wildtrak เนี่ยโทน คุมโทนภายในเนี่ยเป็นสี ส้มดำนะ เนี่ยแบบนี้เลย นี่หน้าจอ 12 นิ้วพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม มีระบบ ESP นะครับผมเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ พร้อมที่ดันหลังนะครับ นี่ ระบบ ROM มีให้พร้อมนะ สำหรับพี่ๆที่สนใจรถยนต์ Ford เนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องเลยนะครับผม ถ้าสนใจรถยนต์เนี่ยก็ทักได้นะครับผม ID Line @watford168 เบอร์โทร 0917618526 นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
เจ๊ใหม่ เวลานั้นเราอย่ามาบ่นนะว่าผมไม่มีเบียด โทษผมนะ อย่ามาโทษเขาแน่